สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องสาวกินข้ามบ้านเฮา มื้อนี้สาวกินข้ามสิพาพ่อแม่พี่น้องไปตลาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิขี่โอ้สบายดีอนุนะสิพาอานนท์ไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอานนท์ก็อยากไปน้ำหมู่เนาะเฮาก็สิขี่รถกระบะคอยาวไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพาไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องอยู่ตลาดเซโนตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องขี่รถไถไปตลาดพ่อแม่พี่น้อง ข้างหลัง เต็มรถอยู่ ไปกันหลายคนมื้อนี้
นี่แหละ นี่แหละมีโก้คอยาวเนาะนี่
มีโก้คอยาว สบายดีสบายดีเบิดกูหูสู่คน
สบายดีจ้ะ
พากันมาซื้อหยังแน่เด้นี่เด้เนาะ
แต่มากินเฟอกินกระปุ้น
อานนท์ให้อยากมาน้ำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ พากันมาซื้อ เครื่องใช้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเครื่องใช้เสื้อผอกเสื้อผ้าสบกสบู่ เพิ่นก็เริ่มย่างเข้าไปตลาดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปตลาดพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ แล้วก็จอดอยู่นอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะรถไถเฮาก็จอดอยู่นอกพี่บ่ได้เอาเข้าคิวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือชูเฟอร์รถเพิ่นนั่งเฝ้ารถเอา <laughs> ก็มากันหลายคนกำลังสิย่างเข้าตลาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อานนท์อยากมาน้ำเอื้อยอินเพิ่นว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้เฮียน เอื้อยอินมาหาซื้อเครื่อง <laughs> อานนท์ก็อยากมาน้ำเอื้อยอิน แบบว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่เข้าตลาดเซโนเนาะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าตลาดจีนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ แต่ว่าส่วนหลายเขาเจ้าก็สิฮ้องตลาดเซโนพ่อแม่พี่น้องเลย เป็นคิวรถพ่อแม่พี่น้อง ผู้หลังทั้งพุ่นเพิ่นก็กำลังสิสร้างเพิ่มอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะตลาดก็กำลังสิขยายออกเพิ่มอีกพ่อแม่พี่น้องเลย
ใช่รถไถโอเค รถไถ เมื่อไรจะ
ยาพื้นเมืองลาวมาถึงตัวอาแล้ว เป็นยาดีที่มีชื่อเสียงอยู่ทางภาคใต้ของลาว จากคนเรื่องคำสอบและพิสูจน์มาแล้วว่าดีแท้ จากพ่อแม่ประชาชนลาวในทั่วประเทศเป็นหัวถึงใต้ ได้ผ่านการกวดกาจากภาคส่วนเกี่ยวข้องมาแล้ว
ย่างเลาะตลาดเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
พวกเขามียาดีหลายชนิดไปคอยบริการປິ່ນປົວສຸຂະພາບຂອງ ท่านเช่น
ป้าเติมหมากม่วงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่หมากงามๆ
ยาปัวกระเพาะอักเสบ อักเสบลำไส้ ริดสีดวงลำไส้ กระเพาะเส้นประสาท กระเพาะ
35
โอ้
ยาปัวไขหลังอักเสบ
35 โตต่อ 10,000
สิวขลัง สิวบกเหี่ยว
แมงกีจันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ยาปัวโรคเบาหวานธรรมดาและเบาหวานแตกเปื่อย ยาปัวความดัน
เริ่มมีขายเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแมงกีจัน
35ต่อ10
ใช่
35ต่อ 10
ยาฟอกเลือดประจำเดือน
ตลาดเช้าเซโนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แมงกีจันก็เริ่มมีขายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บางช่วงบางตอนเฮาก็สิพากเอาเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันมีเสียงเพลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเนาะเฮาก็บ่อยากให้เสียภาพบรรยากาศนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิ พากเอาเนาะ หนังเข้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะงามงาม ไปเบิ่งมุมใหม่กันพ่อแม่พี่น้องจะมาซื้อหยังลูกมื้อนี้ฮะ ฝากคือมอม
มาซื้อยังบอกมาลูก
จะมาซื้อหยังมื้อนี้ โอ้ยเฮ็ดกี่ได้แต่ปาก เสื้อผ้ามีแต่โตงามๆเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ตลาดเฮา ตลาดเซโนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาอุดหนุนแม่เพิ่นคือเก่า <laughs> มาซื้อไผ่อีกคือเก่ามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้รุ่นนี้ซื้อไผ่เมื่อตำเสือรุ่นนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ใหม่ๆได้ไหม
มีแต่ ในงามๆพ่อแม่พี่น้องมีแต่สีงามๆเนาะ มีแต่สีงามๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอออกไปเป็นแพร่เสื้อแล้วก็งามเนาะ ป้ากับเฒ่าแม่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิซื้อผ้า เฮาก็รอให้เฒ่าแม่กับเฒ่าป้าเพิ่นซื้อผ้าแล้วเฮาจั่งสิไปเลาะต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
จะไปได้ลูก
ย่างเลาะตลาดเนาะพ่อแม่พี่น้องมีแต่ตัวเสื้อผ้างามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเสื้อผ้ามีแต่ ตัวงามๆพ่อแม่พี่น้อง ว้าสุดเด็กน้อยเป็นตาแพงขนาด มีตัวงามๆ มีแต่ตัวงามๆเสื้อผ้า เสื้อผ้าเด็กน้อยมีแต่ตัวงามๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกว้างพอสมควรพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปในก็มีแต่เสื้อผ้าเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ย่างมานี่ก็สิเป็นโซนขายแนวอยู่แนวกินแหละเนาะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วแต่ เพิ่นหาเอื้อยอินบ่จ๊ะ นี่ก็เป็นร้าน ขายเพอเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะขายเพอขายข้าวปุ้นขายข้าวผัดพ่อแม่พี่น้อง เป็นโซนขาย กับกงกับข้าวกินได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับข้าวกินได้แล้วเรียบร้อยเนาะ จะมาหยังลูกจะมากินหยังหึ มากินหมูทะมากินเพอลูกบ่แม่นหมูทะหมูทะบ่ได้กินมื้อนี้ มาตลาดมีแต่ว่ามากินหมูทะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เนาะ มากินหมูทะเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มากินเพอลูกเจ้าสิกินข้าวผัดบ่ลูกหึกินบ่ข้าวผัด ฮะ กินบ่เพอ อยากกินเปาะ นี่โซนของคาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตลาดก็กว้างกว้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้พาเลาะ เบิดดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเลาะเป็นบางช่วงบางตอน ถ้าผู้ใดอยากเห็นตลาดเบิดทุกซอกทุกมุมก็ คอมเมนต์มาบอกสาวขิงคำเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อใดมื้อหนึ่งสาวขิงคำสิมีโอกาสก็สิไปเลาะสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สิ้นมีแต่งามๆเลย สบายดีสิ้นแห้ง
ชิ้นแห้งงัวแห้งควาย
<laughs> สิ้นแห้งขายแนวได้นี่
7 มัด 50
โอ้
เอาเท่าไหร่ ตัวใหญ่ละ50อีนั่น
อ๋อตัวใหญ่นี่มัด10บ่นี่นะ
50,000
โอ้มัดหนึ่งนี่บ่
แม่น แซ่บแหละนะ
50,000พ่อแม่พี่น้องสิ
ชิ้นใหญ่
มัดหนึ่ง สาวกินคำสีซื้อ เอาเมื่อไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องไอ้ตุนไว้ยันบ่มีมื้อใดบ่มีแนวกินพอได้ปิ้งเนาะ อันนี้ได้สขายเนี่ยได้ไหมคะ
7 มัด 50
โอ้7 มัด 50 <coughs> ถ้า3 มัด 25บ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นสิ้นอีหยังก่อนนี่
ชิ้นงัวชิ้นควาย
โอ้ตัวอันตัวดำๆนั่นสิ้นกล้วยอันนี้สิ้นงัว
ชิ้นควาย
อ๋อ สิเอาสิ้นงัวนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาเมื่อไว้ติดเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเวลาบ่มีแนวกินพอได้ปิ้งกิน อ่ะเอา3 มัดเด้อไหมคะ
3 มัดพอบ่นี่
โดย3 มัด สาวเพียงคำก็ซื้อไป3 มัดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ3 มัด 25เพิ่นว่าซีน7 มัด 50เพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โซนขายแนวกินเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ซื้อเครื่องแล้วแล้วเฮาก็สิออกเลาะออกไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ เข้ามาโซนทางในพี่ก็สิเป็นพวกสมุนไพรแม่นหยังต่างๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะยาเป็นหยังที่ ของแมวขายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็เป็นเครือยานางแดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ในมะขามก็มีขายเนาะพ่อแม่พี่น้อง
กระดูกเหนียว
นี่ก็ขายเครื่องข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลงมาฮอดคิวรถไถแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิออกไปเบิ่งกันเลยเนาะว่า เพิ่นพากันมาครบเบิดหรือยังเนาะ เพราะว่าต่างคนต่างแยกไปซื้อนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อของไผของมัน มาซื้อเครื่องใช้มื้อนี้ก็เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางออกอันแต่คิวรถพ่อแม่พี่น้อง เอ้า คือบ่เห็น อยู่ไส มันมีไผ โอ้ นั่งถ่าอยู่นี่ มาอยู่คือบ่เห็นไผ <laughs> มานั่งถ่าอยู่นี่ <laughs> ยังบ่ได้มีไผออกมาบ่ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี